สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่นะครับตามคำเรียกร้องนะครับของหลาย ๆ ท่านก็ขอเข้ามานะครับขอในราคา 300 พร้อมส่งนะครับในรอบเช้าๆทางเราก็ไม่ได้ขัดนะครับ จัดให้ตลอดนะครับไม่เคยขัดผมจัดให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เข้ามาคัดเข้ามาเลือกเข้ามารับชมไปพร้อม ๆ กันนะครับใครไวใครได้นะพี่นะนะปิดก่อนได้ก่อนนะครับของเราไปเลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้เลยรายการแรก เพานี้ได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พี่แต่บอกเลยว่าจี๊ดจริงๆนะครับจี๊ดจริง ๆ ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหกริปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่สวงขออนุญาตเช็ดกล้องนะนี่ครับขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึงพี่นะครับเพราะว่ามันฝ้า <laughs> มันฝ้ามันเบลอ นะเดี๋ยวเช็ดให้ดูเนี่ยนี่ครับหูนี่เดิมจริงพี่นะครับนี่หลวงปู่สวงนะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะใช่ไหมนี่ไง จริงๆด้วยพี่เห็นไหมเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเทวดาเล่นดินนะครับหลวงปู่สวง นะครับหลวงปู่สวงตัดฉีกขาดครึ่งเนี่ยเดิมจริงพี่นะครับได้มาเดิมๆเลย300คุ้มไหมพี่ลองดูนะคุ้มไหมพี่300ผมจัดให้นี่ไอ้บางอย่างไม่ได้แกะกรอบเลย นะครับบางอย่างไม่ได้แกะกรอบเลยอันนี้น่าจะเป็นเขาลงทองไว้นะนะครับเขากิ่งเนี่ยฟังเสียงกิ่งเนี่ย น่าจะเป็นกิ่งของตะเคียนนะใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่แล้วล่ะเพราะว่าโอ้โหพี่เก่าจริงนะครับเก่าจริงไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับมาแบบนี้เลยเนี่ย เอาแบ่งให้นะเช้าๆ300เป็นราคาที่ต้องใช้คำว่าระทึกใจดีนะนะครับมันเป็นราคาที่ระทึกใจเลยพี่300 บาทนะครับกิ่งคลองตะเคียนไอ้คำว่ากิ่งลั่นไม่ลั่นนี่เนี่ยแค่ขยับแค่นี้ยังฟังเลยเนี่ย โอ้โหกลิกเกลี่ยงพระกิ่งนะครับ300 บาทนะครับไม่ได้เอาแพงนะครับไม่ได้เอารุนแรงพี่นะครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดใช่พี่ นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาครับพี่นะครับอันนี้จะเปียกทองนิดๆนะครับเปียกทองนิดๆครับพี่นะครับหลวงปู่ทวด หลังหลวงปู่ทิม เบาๆเหมือนเดิม300 บาท นะครับแล้วก็อันนี้เป็น วัดใหม่หนองพระองค์ครับพี่เนี่ยสมเด็จนะสมเด็จวัดใหม่หนองพระองค์โอ้โหพระเดิมๆเลยพี่หิ่งๆเลยเนี่ย วัดใหม่หนองพระองค์ครับพี่นะหลวงพ่ออยู่ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม น่าจะใช่นะนะครับน่าจะใช่นะไม่ใช่เดี๋ยวแล้วน่าจะใช่เลยล่ะนะครับหลวงพ่ออยู่ครับพี่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลังเสือเนี่ย สวยนะครับนี่เขาเรียกวินเทจไว้300 บาทนะครับระฆังหลังค้อนครับพี่ นี่ดูเนื้อระฆังหลังค้อนนี่รอยเขาเรียกอะไรรอยเหนอะเลย นะครับรอยเหนอะรอยเดือดเลยเนี่ยดูเนี่ยมีเม็ดกรวดด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเม็ดกรวดหินดินทรายเนี่ย นะครับอ้าวสวยนะสวยและธรรมชาติ300 บาทนะครับอันนี้จะเป็น ระฆังหลังค้อนนะครับ300ระฆังหลังค้อนแล้วก็แม่นางกวักนะครับอันนี้เป็นนางกวักปู่อิ่มนะนะครับแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่ นี่ เนื้อออกแบบว่าเขาได้เนื้อออกสาแดงๆเลย อุขึ้นอุลงเนี่ยปู่อิ่มวัดหัวเข่าครับพี่เอาแบบ 100% เลยพี่นะครับไม่มีที่อื่นที่ใดแน่นอนนะครับไม่มีที่อื่นที่ใดแน่นอนนะครับเอาแบบ 100% เลยเนี่ย เอา300 บาทนะครับ300ในยามเช้าๆนะครับอันนี้หลวงพ่อโตวังพลีใช่ไหม น่าจะใช่นะนี่ครับก็ดูคราบร่องรอยการหล่อนะครับผมพิจารณาแบบนี้แหละพี่นะพิจารณาจากเบื้องต้นก่อนนะพระมันน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับแค่นั้นเองดูดิ คือมันหล่อไม่เก๊ไงนะครับคือมันหล่อไม่เก๊ไงพี่ดูตัวยันด้านหลังเนี่ย เห็นไหมดูตัวยันด้านหลังนี่นะครับพระคือพระหล่อไม่เก๊แล้วยังไงก็แค่หาที่เองนะครับหาที่หาทางหาปีนะครับว่าออกปีนั้นปีนี้นะครับ300นะครับ300 บาทนะครับอันนี้ปูเอี่ยมนะครับปูเอี่ยมนี่จะช้ำหน่อยพี่นะครับเหรียญเขาใช้อ่ะ เป็นสาขึ้นมาเลยพี่เห็นไหม นะครับเป็นสาเป็นคราบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นร่องรอยในการใช้อ่ะนะครับผิวอาจจะออกแดงๆหน่อย นะครับผิวพรรณธรรมชาติเขานี่จะออกแดงๆหน่อย เอา300 บาทนะครับ คือพระไม่เยอะนะผมต้องบอกพี่ๆก่อนเลยว่าพระช่วงเช้านี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่จะเป็นพระรอดนะครับแต่เนื้อแบบ พี่ดูเนื้อดูคราบดิ บางเจี๊ยบ ใช่ไหมบางเจี๊ยบนะครับพระรอด เนี่ยสวยๆได้เดิมแบบนี้พี่300นะครับ300 บาทนะครับ300แล้วก็วัดหนังครึ่งซีกนะครับนี่ดูเนี่ยวัดหนังนี่อยู่ในถุงซีลเลยเนี่ยดูไข่ตะกั่วดินะครับพี่ดูไข่ตะกั่วดูรอยหลุมรอยหยอดด้านหลังเห็นไหมไข่ตะกั่ว รอยหยอดรอยหลุมด้านหลัง300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ นี่ครับพี่นี่ครับอันนี้จะเป็น พระเลยนะ ที่ระลึกในงานอายุครบ50 ปีอะนะครับอันนี้ที่ไหนอะ2475ด้วยนะ เนี่ย2475ด้วยนะ300นี่สั้นๆนะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยพี่300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ผมไปเจอน้ำเต้านี่มาลูกนึงพี่นะครับเดี๋ยวผมว่าแบ่งให้ยามเช้าเนี่ยผมไปเจอน้ำเต้ามาลูกนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูว่าเป็นอะไรด้านในนะ ครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นภาพ หลวงพ่อนั่งอยู่พี่ เป็นน้ำเต้าเก่าๆนะครับหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านในอ่ะ เผื่อพี่ใดชื่นชอบเนี่ย อันนี้เอา300น่าจะเป็นของหลวงพ่อสดพี่นะครับมีหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านในภาพขาวดำเอา300นะครับเขียนว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำนะถ้าจำไม่ผิดนะนะครับไปต่อ ถ้ำเสือ นะครับถ้ำเสือดูดิดูจังหวะนี้นะครับสวย สวยสะดุดแบบฉุดไม่อยู่เลยพี่แนวธรรมชาติเดิมๆเลย เห็นไหมธรรมชาติเดิมๆเลยพี่ เนี่ย ถ้ำเสือ โอ้โหพระเขาเรียกพระได้งามพระได้เดิมพระได้ธรรมชาติ ในงามพระได้งามพระได้เดิมและพระได้ธรรมชาติ เอาไป300 บาทนะครับอยากได้แรงๆก็ไม่ได้นะครับเช้านี้ต้องได้แค่นี้แหละเนี่ยต้องได้ราคานี้แหละพี่นะที่จอบหลวงพ่อไป น่าจะเป็นรุ่น 3ไหม นี่พี่มีโค้ดต่อโค้ดได้คมกิ๊บเลยนะ2478นะครับ2478พ่อไปรุ่น3พี่ นะครับหลวงพ่อไปรุ่น3 300 บาท นะครับนี่300แบ่งให้เลยนะครับ300นี่แบ่งให้เลยพี่แล้วก็องค์นี้ เนี่ยองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโอ้ยพี่เฮ้ยนะหลวงพ่อคูณใช่ไหม ใช่ดิ หลวงพ่อคูณ อันนี้เขาเรียกลมดำลมดำเขาแห้งนะครับไม่ได้แห้งธรรมดาแห้งแห้งเลยพี่ลมดำนะดำแห้งแก๊กเลย นะครับสร้างบารมี19นะครับรอยจานเดิมนะครับสร้างบารมี19รอยจานเดิมเลย300 300แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้จะเป็น เขาเรียกว่า พระปิตานะผมไม่มั่นใจว่าเชิงการช่างเขาแบบนี้จะเป็นที่ไหนอะนะครับแต่เนื้อนะพี่นะนะครับจากเนื้อนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายชลบุรีแหละ เห็นไหมเนื้อผงคุกรักออกแกร่งออกแห้ง นะครับเนื้อผงคุกรักออกแกร่งและออกแห้ง เอาไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อทบครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อทบ เนี่ย พ่อทบเอา300นะครับหลวงพ่อทบพี่ปี18นะครับปี18 300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ยิ้ม ดูเนื้อเนี่ย นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ยิ้มครับพี่นะครับปู่ยิ้มหนองบัวนะ เนี่ยพิมพ์ชรูดหลวงปู่ยิ้ม หนองบัวครับพี่ สวยเดิมธรรมชาติ หลวงปู่ยิ้มหนองบัว เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาติ ไม่จัดยังไงแล้วพี่เจอเงี้ยนะครับเจองี้ไม่จัดได้ไงแล้วพี่ แบ่งปันนะ นะครับเอาราคาแบบแบ่งปันนะเอาไป องค์นี้เอาไปเท่าไหร่อะ เอาไป300 บาทนะครับพ่อโตครับพี่นะครับพ่อโตบางกระทิงนะครับอันนี้อาจจะโดนใช้ช้ำหน่อย นะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงครับพี่ โหดูเนื้อแล้วกันนะครับดูเนื้อแล้วกันพี่ อาจจะโดนเขาได้โดนใช้ช้ำหน่อยพี่ดินอยุธยาเลย นะครับดินอยุธยาเลยพี่ มีร่องรอยการใช้การช้ำนะครับนี่ก็คือว่ามันเป็นความคลาสสิกนะครับนะความคลาสสิกขององค์พระองค์นี้ ใช้จนช้ำเลย300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะพระปิตาครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระปิตาพิมพ์ข้าวต้มมัดไหมเนื้อเมกะพัดแบบแห้งๆเลยนะนะครับเนื้อเมกะพัดแบบแห้งๆเลยนะ โอ้โหแห้งแก๊ก นะครับโอ้โหแห้งแก๊ก เอา300พี่เนี่ยปิตาข้าวต้มมัดหลวงพ่อป้องไหม300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็นี่เลยพี่พระอุ้มบาทนะครับปางอุ้มบาทโอ้โหเนื้อแบบเนาะเนื้อสวยจริง นะครับอุ้มบาทอันนี้ต้องใช้คำว่าวินเทจนะครับอุ้มบาทอันนี้ต้องใช้คำว่าวินเทจ เนี่ย อุ้มบาทวินเทจเนี่ย300 บาทนะครับอุ้มบาทวินเทจแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่ สำหรับองค์นี้ นะครับดูเนื้อเนี่ย นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยแนววัดหลักสี่ นะครับวัดหลักสี่ครับพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยเอา300 บาทแนววัดหลักสี่นะครับวัดหลักสี่แล้วก็แหวกม่านหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับเนื้อสวยมากอันนี้เนื้อนิยมเลยดูเนื้อเนี่ย คมกริบ แหวกม่านหลวงพ่อกวย จัดไปอีก300เนี่ยมาจัดไปอีก300ครับพี่นะแหวกม่านหลวงพ่อกวย300 บาท นี่ครับคือเป็นราคาที่ผมต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นราคาที่ไม่ได้เอาอะไรกันมากมายนะไม่ได้รุนแรงครับพี่นะ300ราคาแบบจับต้องได้ นะครับราคาในยามเช้ามันเป็นราคาช่วงโปรโมชั่นของเรา นะครับเป็นราคาช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะมีเบาๆนะครับมาเสิร์ฟในช่วงเช้าๆของเรา นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นกีบบัวของ กรุงเทพอะอะไรนะหลวงพ่อแล้วผมลืมชื่อซะอีกเนี่ย เป็นรูปทรงนี้เลยพี่นะครับพระแท้เลยพี่นะครับพระแท้นะ เนี่ยของกรุงเทพอะพี่เนี่ยนะสายกรุงเทพเลยเนี่ย เอ๊ะลืมชื่อเนี่ยลืมชื่อต่อหน้าหลวงพ่อเลยลืมชื่อจริงๆเอา300อะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ้าใครปิดเดี๋ยวผมบอกชื่อให้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกชื่อให้อันนี้เดี๋ยวต้องไป reset ความจำสักนิดนึงพี่นะครับช่วงเช้าๆสมองอาจจะไม่ค่อยแล่นนะครับช่วงเช้าๆนะครับสมองนะพี่นะบอกคำเดียวเลยว่าไม่ค่อยแล่นเลยนะครับนี่หลวงพ่อทบ อันนี้พระล้างมานะ ครับหลวงพ่อทบ เนี่ยดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย อันนี้พระล้างมาพี่นะฐานเตี้ยหลวงพ่อทบ05 300นะครับไม่ได้ให้รู้ไปดิไม่ได้ให้รู้ไปดิราคาเนี้ย300 บาทนะครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อเต๋ครับพี่นี่ครับนั่งกุมารนะครับเห็นไหมเนี่ย นั่งกุมารนะพ่อเต๋ โอ้โหเศษมวลสารไม่ต้องพูดถึงสุดยอดอยู่แล้วพี่ นะครับเศษมวลสารไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นเศษมวลสารที่ สุดยอดอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองขุนแผนนั่งกุมารสวยธรรมชาติเลยดูดิเอาสวยจริง นะครับและธรรมชาติจริง หลวงพ่อเต๋นะครับพ่อเต๋คงทองครับพี่ พ่อเต๋เอา300นะครับ300 บาทนะครับนี่อันนี้อยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับพิมพ์ใหญ่ ต้องบอกผมแบบนี้นะเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ดูเนื้อดูความหนึกเด็ เห็นไหมดูเนื้ออันนี้เป็นอกกระบอกนะครับเป็นอกกระบอกนะบอกผมแล้วกันพี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดพระคลังอกกระบอกอยู่ในกรอบสแตนเลสอ้าวรู้เรื่องนะครับและราคาก็รู้เรื่องด้วย300นะครับใครไวใครได้ผมบอกแล้วนะครับเป็นโปรโมชั่นของเราผมแบ่งให้ อันนี้อกกระบอก วัดระฆังครับพี่ เนี่ยครับอกกระบอก วัดระฆัง ไม่จัดไม่ได้นะ นะไม่จัดไม่ได้นะ300เนี่ยครับ300เบาๆแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นของ โอ้โหพี่ดูพายเงินดินะพี่ดูพายเงินดูยาแดงนะพี่นะยาแดงยาขัดแดงอ่ะนี่ เห็นไหมยาแดงยาขัดโอ้โหเดิมเดิมพี่ เดิมเดิมเจอพี่จ๋าอุดกิ่งด้วยเนี่ย วินี่น่าเก็บนะนี่น่าเก็บครับพี่300 บาทนะครับเอาแบ่งปันกันไป300แล้วก็นี่ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระร่วงใช่ไหมเป็นพระร่วงอันนี้เป็นพระเนื้อชินผมไม่มั่นใจว่าขึ้นกุไหนนะเป็นช้างนะครับเป็นช้างแล้วเหมือนเป็นมีพระร่วงนั่งอยู่ด้านบนอ่ะเป็นพระเนื้อชินครับพี่ นะครับเป็นพระเนื้อชินครับพี่ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเขาขึ้นในกุไหนนะเพราะว่าเป็นหลังลายผ้าพี่ลายผ้าทีด้วย เห็นไหมลายผ้าทีด้วย ซึ่งที่ผมไม่มั่นใจจริงว่าแบบเนี้ยนะเขาขึ้นที่ไหนนะครับแต่เดิมแน่นอนพี่300นะครับ300แล้วก็สังกระจายครับพี่นะครับอันนี้สังกระจายน่าจะเป็นคือโลหะเขาออกแดงนะครับออกอมน้ำตาลออกแดงเห็นไหม นี่เป็นโลหะ ธรรมชาติ นะครับนี่เป็นโลหะ ธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ย โลหะธรรมชาติ เห็นไหมเนื้อแบบโอ้โหเฮ้ย ดูเนื้อดิ เอา300 บาทนะครับคือมันมี เลขหนึ่งหรืออะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยนะผมอันนี้ผมไม่มีความรู้นะใครที่ชื่นชอบเนื้อหรือคิดว่าน่าจะรู้ที่ก็จัดได้จัดนะครับสังกระจายนี่เก่าแน่ แล้วก็ป่าม่วง ป่ามะม่วงนะครับโอ้โหพี่ดูป่านี้แล้วกันเนี่ยสุดยอดนะครับป่าม่วงคือเนื้อเขามีมิตินะครับเนื้อเขามีมิติเนื้อมีความแกร่งมีความแห้ง จากมุมมองแล้วนะครับเนื้อแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับเนื้อแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ เนี่ย300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็นี่เลยพี่องค์นี้นะนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย อันนี้จะเป็นของเหรียญพระแก้วนะครับเหรียญพระแก้ว2475นะ นะครับเหรียญพระแก้วนะห่วงเชื่อมด้วย2475คือต้องขออนุญาตใช้คำว่าแบ่งปันในยามเช้าจริงๆนะครับราคานี้นะแบ่งกันจริงๆพี่300พร้อมส่งนะครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จที่อยู่ในกรอบไม่ได้แกะออกเลยพี่นะครับเขาลงรักปิดทองไว้ซะด้วยนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับลงรักปิดทองคือคราบรักคราบทองก็ยังพอมองแบบผิวเผินยังเห็นอยู่นะครับไม่ลงกล้องยังเห็นเลย จริงๆเลยพระองค์นี้นะพี่นะไม่ลงกล้องยังเห็นเลยพี่ เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาติ300 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ อันนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับเหรียญเสมาหลวงปู่เพิ่ม มีรอยจานนะ เห็นไหมปู่เพิ่มนะครับนี่ปี04นะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วใช่ไหมเนี่ยหลวงปู่เพิ่มเนื้อสวยกริบจัดดิพี่300 บาทนะครับรายการสุดท้ายในช่วงเช้าของเรานะครับ อันนี้เป็น100 ปีไหมมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้นะ1 เม็ดเนี่ยเขาเรียกว่า100 ปีหรือร้อยอะไรพี่ ใช่ไหมเขาเรียกว่า100 ปีหรือร้อยอะไรเนี่ย1 เม็ดนะครับ1 เม็ดเนี่ยธรรมชาติจริงๆค่าแป้งนี่เดิมๆเลยนวลๆเนียนๆเดิมๆเลยเนี่ยเอาไป300 บาทนะครับแค่นั้นเองนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับ สายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ